สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี PFC ทุกคนนะคะไม่ซุงค่ะ
มาคุณค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ กินข้าว กินข้าวกับอะไรคะ
เลือกไก่
เนื้อไก่ <laughs> พี่หอมกินข้าวกับไก่นะคะ ตอนนี้มาน้องหอมมาในคลิปนี้นะคะ มาถ่ายบรรยากาศยามเย็นอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอาจจะพูดไม่ค่อยยิ้มอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ เมื่อวานนี้น้องหอมเพิ่งไปเปลี่ยนยางฟันนะคะ แล้วก็ไปถอนฟันกรามมาอีก2ซี่งนะคะ ก็เลยทำให้ เจ็บฟันนะคะข้างในนะคะ แล้วก็ตรงนี้ยังบวมนิดนึงนะคะ ก็ยังเจ็บฟันอยู่ยังไม่ค่อยหายดีนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องหอมจะมาถ่ายทำอะไรเอ่ยนะคะ ก็มาในบรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็คือจะวันนี้จะมาเลี้ยงฉลองนะคะญาติๆหรือว่า ญาตินะคะ ที่มาช่วยน้องหอมทำของขายในตอนที่น้องหอมไปขายของนะคะ ก็น้องหอมทำปลาหมึกย่างเนาะก็คือจะทำคนเดียวมันไม่ไหวนะคะ ก็วันไหนที่แบบ ตอนแรกๆก็คือทำคนเดียวได้อยู่นะคะพอช่วงหลังๆนี่คือมีลูกค้าเยอะนะคะ ขายไม่พอนะคะ น้องหอมก็เลยเสียบขายปลาหมึกเยอะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะตอนเนื่องจากว่าน้องหอมทำคนเดียวไม่ไหวนะคะ ก็เลยเรียกญาติๆมาช่วยเสียบปลาหมึกนะคะ เพื่อที่จะไปขายในวันงานอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะ งานก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยมาเลี้ยงฉลองให้กับญาติๆหน่อยนะคะ ที่มาช่วยน้องหอมทำเสียบปลาหมึกในวันนั้นนะคะ ก็มาช่วยหลายวันเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องหอมขายของเสร็จก็เลยมาทำของกินเลี้ยงญาติๆกันหน่อยนะคะ ก็วันนี้เราจะมีของกินอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้น้องหอมทำปิ้งย่างนะคะ ทาพริกมาล่านะคะ สูตรของน้องหอมเองนะคะ สูตรของน้องหอมที่เคยขายประจำนะคะ ก็วันนี้เรามาทำกินเลี้ยงกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเราจะมาปิ้งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะนะคะ นี่กำลังอยู่กันตรงนี้นะคะกำลังเริ่มปิ้งกันแล้วนะคะ ตอนนี้บรรยากาศยามเย็น และอีกอย่างหนึ่งไฟไม่มาด้วยนะคะ ไฟดับด้วยนะคะน้องหอมก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวที่จะกินปิ้งย่างกันนะคะ วันนี้มาในหน้าสดเลยนะคะพี่ทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาปิ้งอะไรกันบ้าง และมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะคะ แต่ไฟยังไม่มาเลยนะคะนี่
แมวไปหา
มีปิ้งย่างอะไรบ้างนะคะ มีไส้กรอกลูกชิ้นนะคะมะเขือ อันนี้ก็เอาปิ้งไว้ด้วย อันเดี๋ยวจะกินลงไปอ่ะ มีมะเขือนะคะ แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้นหอมหรือเปล่านะคะ <laughs> ไม่แน่ใจ อันนี้นะคะ แล้วก็มีหมูพันกับเห็ดเข็มทองนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ก็เบคอนนั่นแหละนะคะ เบคอนพันกับเห็ดเข็มนะคะก็
แม่ ข้าแบบ
ทาพริกมาล่านะคะ
ใช่
นี่พริกมาล่าสูตรของน้องหอมนะคะคั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไส้กรอกลูกชิ้นนะคะ เราก็จะมาทาพริกกันนะคะ ทาพริกนะคะ แล้วก็อันนี้คือ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยทากับเห็ดแล้วก็อันนี้นะคะ นี่ทาเห็ดกับเห็ดแล้วก็ หมูพันเห็ดเข็มทองนะคะ
อือฮึ
เพราะว่ามันจืดนะคะ มันต้องใช้น้ำมันหอยราดด้วยนะคะ นี่ ปิ้งไปด้วยกินไปด้วยสิ เดี๋ยวถ้ามันเย็นมันไม่อร่อยนะ
เอาเลยสนใจนะลูก
นี่
ไป
น้องหอน้องไป
เอา
ลองทำนี้ซิน่าอร่อยมากเลยอ่ะ
ตาพี่กัน
นั่งเป็นภูเขาจำ เนี่ยเป็นภูเขาจำ
นี่นะคะ ทาพริกมาล่าเลย พริกมาล่าก็น้องหอมเป็นคนคั่วเองนะคะไม่รู้ว่าจะจืดไหมใส่เยอะๆเลย
เอาอะ นี่ ชุมไฟ
มันจะได้
ไม่
ไม่จืด
อันนี้มันชุกเตอ
ทาแล้วก็กินเองนะ
นี่หมายชุกเตอ ยัง
นี่นะคะ บางคนก็ยังไม่มานะคะมีประมาณ
นี่มันชุกเตอ
4-5 คนนะคะ วันนี้เรากินฉลองกัน เอากินเลย อร่อยไหม อันนี้คือคนไทยใหญ่หรือว่าคนฝั่งนี้นะคะ เราชอบทำกินนะคะ เราทำขายกันส่วนมากนะคะทำขายทำกินกันนะคะ นี่ แล้วก็มะเขือก็ปิ้งให้สุกแล้วก็จะเอาพริกมาล่าใส่ข้างในนะคะ
น้ำเขียวละ
กินนะคะ แล้วก็ใส่เกลือชูรสนิดนึงนะคะ
น้ำเขียวละ
อร่อยนะคะ นี่ก็กำลังปิ้งกันนะคะ วันนี้มาฉลองที่น้องหอมไปขายของมานะคะ <laughs> มาช่วยกันทำช่วยกันขายนะคะ ก็วันนี้มาฉลองให้กับ ญาติๆนะคะ ที่มาช่วยกันในวันนั้นนะคะ ก็วันนี้มาฉลองกันนะคะ
น้ำเขียว
นี่ กินเยอะ กินได้แม่มั่วกินด้วยกัน
เอาอะ รวนขยัด อีหมอว่าติกินกันเนี่ยป้าไม่นึกว่าก็ได้ไหนเด้ กินอะไรลงจ้าติกินแล้วเนาะ
พริกในกลุ่มที่เอาที่
กินลูกจีนนะ
กลุ่มที่เอาที่เฉยมา
ไป ไป น้องไปอ่ะ
อืมฮึ
เอาลูกจีนนะ
เออที่ไหน
ว่านะเปล่าอ่ะ เอาพี่เที่ยวเด็กกันเนาะ ไม่น่ะ
เรียบร้อยเนี่ย ได้มันใส่พริกอะไรเนาะ
กินอะไรเดียว หวานละหวานละ โอ้โอ้โอ้ ไปนั่นนอกนะ
มีกบเพีย
ไอ้ผีมีเดีย
พิมพ์ดีนี่นู้
มันหมี
แม่พิมพ์ตีนี่
เออ
อาหารปานด้วยชื่อมาไหวเนี่ย อ๋อ เอาไปเนี่ยอาหารปานด้วยชื่อมาไหวอ่ะ
พี่อยากรู้ให้ยัง
ผมมีไว้ในถุงมือ
นี่要呢，你也不会呢。
เอากันไหนวะ
อร่อยไหมทอ
อร่อยค่ะ
<laughs>
อร่อยจริงๆด้วย
จิ้มพริกมาล่าด้วยซีมาล่าอร่อยมาล่า
อร่อยค่ะ
เอามาล่าใส่ในจานเลยนะคะใส่
อืม
ในถ้วยข้าวแล้วกินกับข้าวนะคะไม่เท่าของเรา
อืมกินกับข้าวเลยอร่อยเลย อืมอร่อยจริงๆด้วย
<laughs> อร่อยนะคะอร่อย ตอนนี้ไฟก็ไม่มานะคะมืดตื้อตือเลยนะคะอีกแป๊บหนึ่งเราคงมองไม่เห็นกันแล้วนะคะ มืดตื้อตือเลย วันนี้มันมาทำกินปิ้งย่างนะคะแต่ไฟมาดับซะก่อนนะคะไม่ได้กินเลยนะคะอีกแป๊บหนึ่งจะเอาไฟจากไหนมาใช้นะคะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่คือไฟจากแฟลชโทรศัพท์นะคะ <laughs> จะกินอะไรอีก อยากจะกินแต่เคี้ยวไม่ค่อยได้นะคะปวดฟัน เอาลูกชิ้นหนึ่งลูก อันนี้คือสูตรง่ายๆเองนะคะถ้าใครอยากจะทำกินสามารถทำกินได้นะคะ เพราะว่า
อืม
อันนี้คือหาได้ตามในตลาดเลยนะคะอย่างเช่น เห็ดนะคะนี่เห็ดพันกับหมูนะคะอันนี้ก็คือ โอ้ย อันนี้นะคะน้องหอมก็จะซื้อหมูสไลด์บางๆมาแล้วนะคะแล้วก็คือเอาเห็ดเข็มทองมาแล้วก็
นี่อะไรเนี่ย
เลย
มาพันกับ
กินเอากิน
หมูสไลด์มาพันกับเห็ดเข็มทองนะคะเวลาก่อนที่เราจะปิ้งนะคะเราก็ทาน้ำมันหอยนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อที่มันจะได้มีรสชาติกลิ่นหอมนะคะแล้วก็หลังจากที่ปิ้งเสร็จนะคะเราก็มาทาด้วยพริกมาล่านะคะมาทาด้วยพริกมาล่าที่น้องหอมคั่วนะคะ
ด่วน
ใช้เป็น ผงมาล่านะคะแล้วก็มาคั่วกับน้ำมันให้มันหอมๆนะคะถ้าใครชอบเผ็ดก็คือใส่พริกเพิ่มนะคะถ้าไม่ชอบเผ็ดก็คือพริกมาล่าธรรมดาก็ปกติก็ได้แล้วนะคะคั่วใส่น้ำมันร้อนๆนะคะนี่ประมาณนี้เองนะคะอันนี้คือในนี้นี่คือชอบมากอันนี้นะคะแล้วก็
ยังไม่มีไฟของตอนนี้ป่วยนั่นน่ะ
อย่างเช่นมะเขือนะคะมะเขือย่างก็เช่นกันนะคะมะเขือก็คือเราปิ้งให้มันสุกๆนะคะแล้วก็จะเอามีดมาหั่นตรงกลางนะคะแล้วก็แหวกเป็นสองฝั่งนะคะแล้วก็เอาพริกมาล่าใส่ข้างในแล้วก็คนไปคนมานะคะกินร้อนๆนะคะอร่อยมากเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็คือปิ้งมะเขือไว้อยู่นะคะเพราะว่าชอบกินมะเขือมะเขืออร่อยนะคะ อะไรก็สามารถปิ้งได้นะคะ อะไรก็คือเราสามารถนำมาปิ้งได้ทุกอย่างถ้าแล้วแต่ว่าเราชอบนะคะ ถ้าชอบก็คือเอามาปิ้ง แล้วก็กินกับพริกมาล่าแค่นั้นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กินปิ้งย่างกันเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าคลิปนะคะ ตอนเมื่อกี้ตอนที่เรากินกันอร่อยอร่อยนะคะ ไม่ทันได้ถ่ายเลยเพราะว่าไม่มีไฟนะคะ <laughs> นี่ตอนนี้เขาก็ยังนั่งกินกันอยู่นะคะ นี่แถวนี้นะคะ มืดครึมเลยนะคะ มืดตื้อๆเลยนะคะ มองไม่เห็นนะคะ จนป่านนี้นะคะ ไฟก็ยังไม่มานะคะ ไฟดับตั้งแต่ตอนกลางวันจนถึงตอนนี้นะคะ ไฟก็ยังไม่มาเลยนะคะ ก็พี่ทุกคนก็เลยอดได้เห็นตอนที่เรากินกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ ไฟแสงแดดนะคะ แต่ไฟมันไม่ค่อยสว่างนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปต่อไม่ได้นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับปิ้งย่างนะคะ ถ้าใครอยากกินก็สามารถหาทำกินได้นะคะ วัตถุดิบนะคะ ก็หาได้ตามตลาดเองนะคะ แล้วก็พริกมาล่าก็เชื่อว่าที่ไทยก็มีขายนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าอยากกินก็หาทำกินได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามเข้ามาได้เดี๋ยวน้องหอมจะบอกสูตรได้เองนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะต้องขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องหอมท่าเดื่อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย